ค่ะ
ยากลำบากยังไงคะ
เพราะว่า คือตอนซ้อมเนี่ยเราก็ไปซ้อมแต่ว่า เราไม่สามารถยื่นมือได้ใช่ไหมคะเพราะพระแท่นหน้าพระองค์อยู่สูงกว่าเราเนี่ยน้องน้อยนี่ต้องเอื้อม
เดี๋ยวนะ
ซ้อมเราก็ซ้อมด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะแล้วตอนซ้อมรับเราก็ซ้อมรับไม่ได้ด้วย
ค่ะมันก็ได้แค่
ไปซ้อมรับ
เท่ากับความสามารถ
อ้าว แล้วพอตอนขนาดตอนซ้อมซึ่งมันใกล้วันแล้วยังไม่ได้เลยเรากังวลไหม
กังวล
กังวลว่าอะไรบ้าง
แล้ววันรับทีนี้ว่าจะรับยังไงไม่ให้ ปริญญาบัตรร่วงหล่นอะไรเงี้ย
แสดงว่าหนูต้องรับด้วยมือซ้ายถูกไหมคะ
มือซ้ายค่ะ
มือเพราะมือขวาไม่ได้ใช่ไหมต้องรับด้วยมือซ้ายบรรยากาศวันนั้นเนี่ยทำยังไงบ้างวันรับปริญญาบัตรเหมือนบัณฑิตทั่วๆไปไหมเขาต้องมีตื่นกันมาจังหน้าจังผมแบบ
ไม่ได้ วันนั้นเหรอ ตื่น ตี 5ก็แต่งหน้าทำผมที่ร้านข้างบ้าน
อืม
ก็ พอสัก7 โมงก็ออกไปตอนเช้าก็มาถ่ายรูปกับญาติๆถึง8 โมงนะคะ
ครับ
กำหนดการคือต้องรับกี่โมงคะ
กำหนดการนี่คือช่วงบ่ายอะค่ะ
ก็จะเข้าหอประชุมตอนแบบ
ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง
บ่ายโมงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ตอนเช้าก็ถ่ายรูปกับเพื่อนๆกับครอบครัว
ค่ะแล้วครอบครัว
โอเคเสร็จแล้วไงต่อเราต้องมีไปเตรียมตัวตรงไหนเป็นพิเศษไหม
เตรียมที่อาคารกิจกรรมนักศึกษา
อืม
จะเป็นสำหรับบัณฑิตพิเศษนะคะคือรออาจารย์จะมารับตรงจุดนั้น
อืม
ก็คือเราไม่ต้องเข้ากับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาปกติใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เราต้องใช้รถเข็นเขาจะมีทางพิเศษ
เขาเข้าไปก่อน ให้เราเข้า
ค่ะ
มีใครต้องนั่งวีลแชร์อย่างหนูเยอะไหมคะ
ก็ 3-4 คันนะ
อืม
เพราะว่าที่นั่งรถเข็นนี่คือเพื่อนเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วหายไม่ทันอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนปกตินะคะ
อ๋อ
เข้าไปในหอประชุมเราได้อยู่ตรงโซนไหนของหอประชุมครับ
ด้านข้าง
อืม
ของหอประชุมอะค่ะ
โอ้โหนี่คือแบบ เห็นท่าน
ใกล้ ค่ะ
ใกล้ชิดเลยใช่ไหมครับ
ใกล้ชิดค่ะ
พอถึงวินาทีที่ถึงชื่อเราเนี่ยต้องไปรับเนี่ยตอนนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างไหนช่วยเล่าให้พวกพี่ฟังหน่อย
ก็ตื่นเต้นเราจะทำยังไงจะรับได้ไหมอะไรเงี้ย
คนที่เข็นเราไปใครคะ
ใน อาจารย์ค่ะ
อ๋ออาจารย์ช่วยเข็นค่ะ
อ่ะพอเริ่มอาจารย์เริ่มเข็นรถเราไป
ค่ะประกาศชื่อ
อืม
แล้วค่ะแล้วเราก็ตื่นเต้นพอเข็นรถเข้าไปถึงหน้าพระแท่นอาจารย์ท่านก็จะถอยหลังมาให้เรารับกับพระองค์ท่านเองใช่ไหมคะครั้งแรกนะเราก็พยายามเอื้อมมือไปรับแต่มือน้องน้อยเนี่ยเราจับไม่ได้เต็มที่ใช่ไหมคะอันนี้แบบก็จะเหมือนจะร่วง
อืม
แล้วก็รับอีกรอบสอง ท่านก็เหมือนจะร่วงอีกอันนี้พระองค์ก็เลย ตัดว่ารับสองมือได้ไหมเลยน้องน้อยเลยจับท่านี้ค่ะเลยประกบเลยได้ไหม
แม่อ่ะฟังที่น้องน้อยเล่ามาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าหลายๆท่านนะอยากจะชมภาพแห่งความปลื้มปิตินะคะในพระเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้อีกครั้งไปชมพร้อมกันค่ะ
อภิรดี โปร่งใจ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
บอกโอ้โห คือเห็นแล้วก็ปลื้มแทนนะคะปลื้มในพระเมตตาของพระองค์ท่าน
ใช่ อืม
น้องน้อยรู้สึกยังไงคะที่รับพระเมตตาจากพระองค์ท่านต้องบอกมากมายขนาดนี้
รู้สึกปลาบปลื้มปิติใจยังบอกไม่ถูกค่ะพี่หาที่สุดไม่ได้หรอก ต้อง
อืม
ขอ ให้พระองค์ทรงพระเจริญขอ เป็นเกียรติแก่ครอบครัวด้วยค่ะพี่
อืม
ค่ะ
ตอนรับครอบครัวก็ไม่ได้เห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วครอบครัวมาทราบตอนไหนว่า
ตอนที่ แชร์กันออกไปแล้วเพราะว่า
ครับ
เย็นวันนั้นนะคะน้องน้อยทานเลี้ยงกับครอบครัวอยู่อะค่ะ
ครับเห็นว่ามีคนดูแล้วน้ำตาไหลเลยก็มีนี่
ค่ะ
ใครครับ
พี่เลี้ยงค่ะ
ที่เลี้ยงเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยเนาะอืม
ยินดีกับความสำเร็จพ่ออยู่กับเรามาตลอดตั้งแต่เรียนปี 1ยันปี 4ก็
อันนี้รุ่นหลัง
ลำบากมาด้วยกันรุ่นหลัง
อันนี้คือพี่เลี้ยงรุ่นหลัง
อืม
ค่ะรุ่นพี่ยานีเนี่ย
แล้ว
<laughs> ก็คือ รุ่นพี่ประมาณ2-3 ปี
ค่ะ
รุ่นประมาณ30 ต้นๆยังพอ
ตอนสิต้นต้น ต้น
ค่ะ
ยังยกยัง
นี่ 28
ห้า
อุ้ม
29 29 ก็ประมาณ
นี่ก็
30 ต้นๆยังอุ้มยังยกกัน
30 ต้นต้น
50 กว่าๆพี่เลี้ยง
ได้ ต้องบอกว่าคลิปอันนี้นะคะเป็นคลิปหนึ่งใช่ไหมคุณพอที่มีการแชร์และมีคนได้ชมมากที่สุดในช่วงนั้นเลยถูกไหม
อืม
ค่ะ
คะ จนตอนนี้น้องน้อยต้องบอกน้องน้อยกลายเป็นคนดังเพียงชั่วข้ามคืน
ค่ะ
รู้สึกยังไง
อืม
รู้สึก แปลกใจ อยากจะขอบคุณแบบทุกๆคนที่คอยติดตามเราที่ให้ความสำคัญเรามากถึงขนาดนี้รู้สึก ในความสำเร็จของเราไม่ใช่แต่ครอบครัวให้คนไทยได้ทั่วทั้งประเทศได้ติดตามเราเรารู้สึกเป็นปลื้ม
แล้วชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปไหมคะหลังจากคนที่แบบคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้น
เปลี่ยนค่ะก็มีคนมาทักอ้าวเคยเห็นออกทีวีด้วยนะอะไรเงี้ย
เอาแล้วไปไหน
ค่ะไปสนามกีฬาค่ะไปฝึกกายภาพอะค่ะ มาหาว่าโอ้ยเห็นออกทีวีดีใจด้วยนะอะไรเงี้ยค่ะ มีคนทักมามากขึ้น
เวลา รับปริญญาเสร็จผ่านไปสัก2-3 เดือนเนาะบางคนก็ครึ่งปีกว่าจะได้
ค่ะ
รูปรับปริญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของน้องน้อยได้ยังครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะ
ค่ะ
วันนี้ VIP มีข่าวไม่ค่อยดีมาบอกน้องน้อยครับคือว่าเราติดต่อไปทางร้านถ่ายรูปเขาบอกรูปน้องน้อยเนี่ยมันเขาหาไฟล์ไม่เจอ
ค่ะ โห
คืออาจจะได้ดีเลย์ไปหน่อยสัก2 ปีนะครับ
แน่ แถวมหาลัยฉันอะแวบเดียวฉันก็ได้แล้วขอให้มีเงินไปจ่ายแล้วกัน
ตรงข้ามวันนี้เรามีข่าวดีมากมาให้น้องน้อยนะครับคือว่าวันนี้เนี่ยเรารู้ว่าน้องน้อยเนี่ยใจจดใจจ่อมากกับการรอรับรูปภาพนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้มาออกรายการอะไรนะ
VIP
เพราะฉะนั้นเป็นแขก VIP ต้อง VIP วันนี้น้องน้อยจะได้รับสิทธิ์เป็นกรณีพิเศษนะครับจะได้รูปถ่ายวันรับปริญญาก่อนเพื่อนๆทั้งหมดในรุ่นเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
และนี่คือภาพของน้องน้อยขณะรับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง และก็ร้านในการจัดทำภาพพิเศษนี้ เพื่อมอบเป็นของขวัญในโอกาสความสำเร็จของการศึกษาของน้องน้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นภาพ VIP จริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับ